หยุดก,กินไม่ได้ช่วงนี้นะคะอยู่บ้านกินทั้งวันนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมขนมชากาแฟหยุดก,กินไม่ได้เลยนะคะถามว่ากินแล้วเกิดปัญหาไหมมีแน่นอนคุณฟันมันจะปวเข่าะแ,แต่ว่าแผลเนี่ยไม่กลัวเลยเพราะว่าแผลตัวนี้เดี๋ยวจะพามาให้ดูมาคือเหรอตามมา แต่ว่าช่วงนี้มันหยุดกินไม่ได้แต่กินเยอะขนามนี้ปัญหาเรื่องฟังในในกสะดวกก็แขมีเยอะวันเ,ย,นเย,นยอะยาสีฟันนะครับสูตรผสมสมุนไพรมีสมุนไพรนะฮะสิบสองชนิดคนถามว่าวยาสบบันนี้มันดียังไง มันช่วยได้คุณค่าในช่วงที่เราแวร์ญญแมสต์อะไรทุกอย่างอย่างเงี้ยมันช่วยให้เราตื่นเช้ามาแล้ดน้ำตาลเกี่ยวกับน้ำลายอยู่นะะฮแล้วมันยังช่วยให้ได้ในสุขภาพเหงือกฟันเนี่ยแข็งแรงนะฮะแล้วก็ฟันเนี่ยขาดสะอาดขึ้นนะฮะวิธีใช้ง่ายมากคุณคณนอาจจะถามว่าเอ๊ะใช้เยอะหรือเปล่าไม่เยอะเลยคุณค่าวิธีใช้ใช้แค่นีเ้เองเนี่ยบีบไปเท่าเนเค้าโพ่เท่านั้นไม่ต้องใช้เยอะนะฮะเพราะว่าเดี่ยวฟองเนี่ยมันจะแตกกัน ไปไปทั่วปากนะฮะแล้วก็จะทำให้เราแบบแงฟันได้สะอาดแต่งริมลินะะี่สะอาดลมหายใจหอมสดชื่นนะคะคุณผาใครนะที่อยากฟันขาวสะอาดแล้วมีลมหายใจที่หอมสดชื่นนะคะแนะนำรีบซื้อตอนนี้เลยฮเขาเพิ่มปริมาณนะ จาก50เป็น80คุณและโปรโมชั่นดีมากนะคะชื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะในราคา490บาทเท่านั้นไปชื้อเันนะจ๊ะสุขภาพฟันดีอย่างนี้เชิญกินต่อสิคา